สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และคลิปนี้เราจะมาพูดถึงพี่สอนน้อง พี่เตือนน้องนิดหนึ่งนะครับ พี่คนนี้ก็คือพี่เธียร์รี่ อองรีครับ อดีตตำนานดาวยิงของอาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศส เขาก็ออกมาบอกว่าดาร์วิน นูนเญซเนี่ยจากนัดล่าสุดจากที่เขาเห็นมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงปัจจุบันเนี่ย ดาร์วิน นูนเญซกองหน้าดาวรุ่งที่ย้ายมาใหม่จากเบนฟิก้าเนี่ยจำเป็นต้องมีความนิ่งมากกว่านี้ในการจบสกอร์ นะครับดาร์วิน นูนเญซย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวมหาศาลในช่วงตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นความกดดันที่เขาต้องแบกรับไว้ครับ ปัจจุบันนี้ลงเล่นไปแล้ว 15 นัด ยิงไปได้ 7 ประตู ในความเป็นจริงไม่ได้น้อยนะครับ 7 ประตูใน ทีมใหม่กับซีซั่นที่กำลังเกิดขึ้น เขาต้องปรับตัว แต่หลายคนก็คาดหวังเพราะว่าจากค่าตัวที่มหาศาล จากความ เขาเรียกอะไรการมาทดแทนที่ของมาเน่มันก็ยากอยู่แล้ว ที่อองรีบอกแบบนี้ครับบอกว่าผมคิดว่าเขาต้องการความมั่นใจ และความมั่นใจที่ว่าเนี่ยคือมันก็เมื่อคุณอยู่กับสโมสร เมื่อคุณได้รู้สึกว่าได้ลงเล่นเป็นประจำทุกสัปดาห์ คุณก็จะมีความนิ่งมากขึ้น การที่เขากระหายจะสร้างความประทับใจเนี่ยมันทำให้ บางครั้งเขาก็ดูเร่งรีบจนเกินไป ตอนที่เขาได้บอลเขาดูใจร้อนแทนที่จะ control บอลแล้วก็แต่งเข้าเท้าข้างที่ถนัดแล้วก็จบสกอร์ ผมเคยผ่านมาแล้วช่วงเวลาแบบนี้ การย้ายมาอยู่กับทีมในฐานะนักเตะค่าตัวแพง แล้วก็ทำอะไรที่มันหักโหมจนเกินไป การเข้ามาแทนที่ของซาดิโอมาเน่มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วยิ่งคุณยิ่งหักโหมแทนที่จะเล่นใจเย็นๆแทนที่จะนิ่งแทนที่จะนิ่งนะครับแล้วก็จบสกอร์เน้นๆจะทำให้คุณมีผลงานที่ดีกว่า นี่คือสิ่งที่อองรีออกมา ให้คำแนะนำกับดาร์วิน นูนเญซนะครับซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเดียวกัน ออกมาแนะนำกองหน้าของ อันนี้แนะนำกองหน้าลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้แนะนำกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกว่าแรชฟอร์ดในวันที่เจอกับสเปอร์วันที่ชนะไปนะครับแต่ว่ามันน่าจะมีสกอร์มากกว่านี้แรชฟอร์ดยิงจังหวะเน้นๆแต่ว่าไปติดตัวผู้รักษาประตูโกโยริสเขาก็บอกว่าจังหวะแบบนี้ ควรจะมองหน้าผู้รักษาประตูหน่อยมองหน้าให้ผู้รักษาประตูขาตายแล้วก็ยิงปั่นๆอะไรก็ได้ไม่ใช่อัดเต็มข้อเลียดๆไปแบบนั้นมัน ต้องใช้สมองมากกว่านี้ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วพาทริกวิเอร่าก็อยู่ในรายการก็บอกว่าเฮ้ยใครจะไปเก่งเหมือนคุณแล้วคุณเธียรี่อะไรเงี้ย ก็เขาบอกเฮ้ยทุกคนมีสมองหมดอยู่ที่จะนำมาใช้อย่างไร ในตอนที่อยู่ในสนามนี่ ตอนเล่นนี่เขาตอนสมัยที่ยังเป็นนักเตะเนี่ยอองรีก็จะดูแบบ ดูแอ๊กๆหน่อยแต่ว่าความสามารถเขาไม่มีใครกังขาเลยนะครับ สมัยที่ค้าแข้งอยู่กับอาร์เซนอลครับ เล่นไป376นัดยิงไป228ประตู กับอีก103แอสซิสต์ สมแล้วที่เป็นตำนานของทีมอาร์เซนอลนะครับก็เชื่อกันนิดนึงนะทั้งแรชฟอร์ดแล้วก็ดาร์วิน นูนเญซอย่างน้อยเธียร์รี่ อองรีก็เป็นคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนจริงๆนะครับคิดเห็นอย่างไรครับเพื่อนๆครับอองรีเนี่ยสิ่งที่อองรีแนะนำนี่ถูกต้องไหม ตุ๊กแก ไม่รู้มันมาท่อนไหนนะเดี๋ยวพี่ชะลอไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ อ่านต่อ คิดเห็นอย่างไรกันครับเพื่อนๆครับ พูดคุยกันได้เธียร์รี่ อองรีสิ่งที่เธียร์รี่ อองรีพูดนั้นถูกหรือเปล่าทั้งแรดฟอร์ดและนูนเญซฟังคำแนะนำของพี่เขาไว้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ